ก็ให้ตำรวจช่วยลงไปดูแลช่วยจัดการนะครับนี่เป็นเคสที่นายกบอกว่าผมผมรับไม่ได้
รับไม่ได้
รับไม่ได้
แต่ดีนะนะนายกเศรษฐาเนี่ยลงมาลงมาไล่บี้เอาประเด็นแบบนี้ดีเหมือนกับที่ท่านลงไปไล่บี้นะตามดูผลงานในคดีต่างๆเรื่องราวต่างๆก่อนจะบินออกไปจากสุวรรณภูมิ
ดีฮะดี อืมอืม
ตอนนั้นที่หน้านิ้วคิ้วขมวด ได้ไหมฮะอันนั้นเหมือนกันเลย
ใช่ การทวงหนี้โหดที่จังหวัดชัยนาทแต่ว่าให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อน
อืม
มันมีอะไรเกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาท เอ่อเกิดขึ้นจาก ลูกหนี้คนหนึ่งชื่อว่าคุณส้ม คุณส้มเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายส้มตำ นะฮะเป็นผู้เสียหาย
เออ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด คืนก่อนที่จะถึงเช้าวันที่หก เห็นไหมฮะเห็นไหมเนี่ยฮะตอนเช้ามืดตีสี่เห็นไหมของวันที่หก ปรากฏว่าร้านส้มตำของคุณส้มนั้น ถูกรื้อข้าวของกระจัดกระจาย
อืม
มาดูกล้องวงจรปิดมันเกิดเหตุประมาณตีสี่ครึ่ง มีผู้ชายสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มา มาจอดที่ด้านข้างร้าน แล้วก็เดินอ้อมเข้าทางหลังร้าน หลังจากนั้นก็ชักปลั๊กกล้องวงจรปิดออก แล้วก็ลงมือรื้อทำลายสิ่งของภายในร้านโอ้โห ทำลายสิ่งของภายในร้านอุปกรณ์เหล้าปั่นอุปกรณ์ทำมาหากินถูกทำลายถูกโยนทิ้งลงแม่น้ำด้านหน้าร้านโอ้โห
โอ้
ตอนแรกคุณส้มก็บอกว่าตอนแรกนึกว่ามีขโมยมางัดร้านเห็นร้านกระจัดกระจายพอมาดูก็อ้าวมันไม่ใช่ขโมยมันเข้ามารื้อร้านอ่ะแล้วคุณส้มคิดว่ามันเกิดจากอะไร คุณส้มบอกว่าเป็นเจ้าหนี้แน่
อืม
เป็นเจ้าหนี้นอกระบบอ่ะแล้วคุณส้มรู้ได้ไงว่าเป็นเจ้าหนี้เขาบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเป็นหนี้ แล้วเธอก็ไปลงทะเบียนแก้ไขหนี้นอกระบบ พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเจอกับเจ้าหนี้ ก็ไปบอกกับเจ้าหนี้ว่าพี่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
พี่ลงทะเบียนแก้ไขหนี้แล้วนะทำไมเท่านี้ทำไมเจ้าหน้าที่ที่อำเภอโทรหาเนี่ยไม่รับสายเลยรับสายหน่อยเพราะพี่ไปลงทะเบียนไว้แล้วบอกกับเจ้าหนี้แบบนี้
เออ
เท่านั้นแหละคืนนั้นเลยนะเรียบร้อย ร้านถูกรื้อ เธอก็สงสัยว่าเป็นเป็นเจ้าหนี้แน่ๆเพราะละแวกนั้นเนี่ยมีร้านอื่นที่ กู้เงินจากเจ้าหนี้คนนี้ไม่เห็นถูกรื้อเลย ไม่เห็นถูกรื้ออะไรเลยมีแต่ร้านเธอ แล้วกู้เข้ามาเท่าไหร่ฮะกู้เข้ามา สามหมื่น บาทตอนนี้ทยอยส่งคืนเงินต้นไปแล้วก็เหลืออีกประมาณ สองหมื่น บาท นี่นะฮะ ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะฮะที่สภ.สังขบุรี ล่าสุดนะฮะผู้สื่อข่าวบอกว่าทั้งผู้เสียหายและเจ้าหนี้ก็มีการพูดคุยตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย นายกรัฐมนตรีนะครับ นายกเศรษฐา ไปให้สัมภาษณ์ ในงานสัมมนาของพรรคเพื่อไทยแล้วก็มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ เกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบโดยเฉพาะกรณีร้านส้มตำ แห่งหนึ่งก็ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่ชัยนาทถูกเจ้าหนี้ทวงหนี้
ใช่เออ
นี่นะฮะ หลังจากนั้นได้รับรายงานการทวงหนี้ที่จังหวัดชัยนาทนายกบอกว่าผมก็เรียกผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองภาคสามที่ดูแลในพื้นที่ให้มารับนโยบายว่าเรื่องนี้เนี่ยผมรับไม่ได้มันเป็นการท้าทายเจ้าหน้าที่ต้องจัดการให้เด็ดขาด
อืม
นี่นะฮะ
นี่
มีเสียงไหมฮะ ที่ช่วงที่ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่
มานี่อย่างยิ้มเลยนะเห็นไหม
มาอย่างยิ้มเลย
มาอย่างยิ้มเลยแล้วเดี๋ยวพอนั่งคุยเนี่ยหน้าท่านนายกจะตึงขึ้น
เปลี่ยนเลยเหรอ
เอาเรื่องเอาราวนะฮะ นี่ เห็นไหม เปิดเสียงซาวหน่อยเปิดเสียงซาวหน่อยเออให้บรรยากาศ นะฮะ
นี่คุยกับตำรวจนะครับเนื้อหาใจความก็คือนายกบอกว่ารับไม่ได้ต้องจัดการให้เด็ดขาดสาวให้ถึงต้นตอให้ได้เรื่องนี้เป็นกรณีตัวอย่างว่าถ้าเกิดขึ้นมาแล้วผมในฐานะนายกที่ผลักดันนโยบายนี้ต้องทำให้สำเร็จให้ได้นี่นะฮะ ประชาชนจะถูกรังแกไม่ได้ มีการคิดดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมเขาก็ไม่มีขวัญไม่มีกำลังใจในการทำงานเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะหันไปพึ่งพายาเสพติดก็จะเป็นอาชญากรรมขึ้นมาอีก นี่นะฮะ ก็ให้ตำรวจช่วยลงไปดูแลช่วยจัดการนะครับนี่เป็นเคสที่นายกบอกว่าผมผมรับไม่ได้
รับไม่ได้
รับไม่ได้
แต่ดีนะ
ดีฮะดี
นะนายกเศรษฐาเนี่ยลงมาลงมาไล่บี้เอาประเด็นแบบนี้ ดีนะฮะ เหมือนกับที่ท่านลงไปตอนนั้นลงไปไล่บี้นะตามดูผลงาน ในคดีต่างๆเรื่องราวต่างๆก่อนจะบินออกไปจากสุวรรณภูมิ
อืมอืม
ตอนนั้นที่หน้านิ้วคิ้วขมวดจำได้ไหมฮะอันนั้นเหมือนกันเลยนะ
ใช่
เล่นแบบนี้เลยนะฮะ
เอออันนี้ถือว่าเร็วนะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าคลิปเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้วันที่หก
อืม
แต่เหตุการณ์รื้อร้านเนี่ยเกิดขึ้นตอนตีสี่กว่าๆก่อนเช้าวันที่หก
เออ
ใช่ไหมก็ถือว่าเร็ว
ท่านเห็นข่าวเป็นข่าวดังไง
เออเป็นข่าวดัง
ใช่ไหมเป็นข่าวดังนะฮะนี่ต้องอย่างนี้นะฮะ
ก็อย่างนี้